จ้าปลาลงโต่งแล้วจ้าฝนตกเมื่อคืนฝนตกวะ <laughs> ฝนตก
ตกกับบ่แห้งแต่ว่ามันแดดนะมันลง
จ้า โอ้ยพุ่นน่ะปลาสดๆจ้ะ กะละมังไงหนึ่งพุ่นน่ะ
นี่เอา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 
ตำหนายายดูพุ่นน่ะโอ้ยได้ปลาคอนำจ้ะโอ้ย จักฮอดครึ่งโลอยู่บ่
โอ้ยเจ็ดแปดขีดพอละนี่
อืม ใส่ไว้เลยเอาออกมาเลย ลูกกับหลานกับหัวอยู่ว่าซั่น ไม่เห็นอย่างนี้ตากตากแดดก็เฮ็ดปลาแดกบ่
อืม ส่งมาให้นาเบนนำ
ตากแดด ป้าดพุ่นน่ะจ้ะ จักโลนี่เว้ยกะละมัง
เนาะเป็นเป็นหมื่นพอเลยเนาะ
บ่แม่นจักกิโลมันสิฮอดมื้อ
สิบสองกิโล
เออ
กับหมื่นหนึ่งสิบสองกิโลเนาะ
เอาบ่จักเนาะ
น่าจะพ่อโทษไม่ถูกปลา
ก็ว่าอยู่มันหยัง <laughs> กิโลหมื่นหนึ่งเนาะ บ่เข้าใจภาษาเว้าพุ่นน่ะโอ้จ้ะ
สิบสองกิโล
โอ้มีแต่ตัวสวยๆ
พอได้จากตื่นกัน
สดๆเด้อๆจ้ามันยังตายังใสๆอยู่
ไปเอาหมูมาให้แม่สนก่อน สนเอ้ย เอาอันนั้นไปให้แม่นะคะแม่สีย่อไปพี่ไหม
ไป
เอาอันตัวนั้น ใครกินก็กินได้แต่เดียวแล้วมันกล้างป่าเนี่ยเทศไปได้
นี่จ้ะ ยึดปลาแดกตัวใหญ่ๆจักหน่อยก็ตากมันบ่เบ้
เออพอเสียใจให้เนี่ยเป็นจะเป็นพอสิบตัวบูนี่
เบ่งตากกับเฮ็ด ปลาแดกนี่จ้ะนี่ตัวตัวตากส่ำใดเว้ยตัวตากตัวส่ำนี้ ตัวใหญ่ๆเอาใส่ผิดทีละ
บ่สาจะใส่ไหมลูก มันใหญ่โคตรนะ
เราจะเลือกออกเลยจ้ะ
ตัวมันตื่นในอีลาเนี่ย
อันนี้แยกตากมันจะตัวใหญ่แน่จักหน่อยตัวน้อยๆ
โอ้ เจ้าของบ้าน
บอกว่าจะมากินจงไว้ให้อยู่ อ่าอันนี้ เอาสิเลือกไปจักหน่อยเนาะจ้า แค่มาถ่ายเบิ่งเนาะจ้าตาเพิ่นไปอั่น ยามตวงมาเนาะจ้า ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า